สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้อัปเดตรวมเลยนะคะ ทั้งสองคอกเนาะ ก็ สิบเอ็ด ตัวนะคะ ลูกแม่ปุยฝ้ายแล้วก็แม่จริงๆนะคะ ลูกค้าเนาะ โอเคนะคะ ก็วันนี้เออ ให้ดูทีละชุดเนาะ ชุดนี้แม่จริงๆนะคะ หกตัวนะคะ ส่วนชุดนี้เป็นแม่ปุยฝ้ายนะคะ ห้าตัวนะคะ ลูกแม่ปุยฝ้ายเขาจะรับไปเลี้ยงได้ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกรานะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ เลือกวันรับตามนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโพสต์รายละเอียดให้อีกทีเนาะ ส่วนลูกแม่จริงๆเนี้ยเขาจะรับไปเลี้ยงได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า นะคะ เลือก กุมภาพันธ์นะคะ เลือกวันรับตามนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนวันเลือกตัวทั้งสองคอกนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวจะทักไปหาทางไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะต้องเลือกตามคิวนะคะ คือว่าท่านใดสะดวกอะไรยังไง เดี๋ยวจะจะทักไปอีกที บางคนก็จะจะมาเลือกที่ฟาร์มนะคะ ส่วนบางคนก็เออเลือกผ่านทางไลน์นะคะ ผ่านวิดีโอผ่านรูปเนอะเดี๋ยวจะทักไปถามนะคะ ใกล้ๆนะคะ โอเคเนาะ ก็ตามนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อคลิปสองนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ